ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การแข่งขันที่ทุกคนรอคอยครับ กับ RoV Pro League 2024 รอบแชมเปี้ยนชิพ และนี่คือไฮดราบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต Talon และนี่คือเบคอนไทม์ ขอเสียงดังๆให้กับ 4 ทีมสุดท้ายรอบ RoV Pro League 2024 Summer
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ RoV Pro League 2024 Summer
Summer เราจะอยู่ที่แมตช์ที่1ครับคุณผู้ชมครับในตัวเบคอนไทม์เจอกับ
ครับ
Talon นะครับใครที่แพ้ในแมตช์นี้มีโอกาสในการแก้ตัว1ครั้ง
ตรงนี้ Talon จะเอาจบอยากเอาจบครับแล้วดันไปแล้วเก็บเอเลสได้ครับเอเลสหายไปไวมากครับไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นครับและตรงนี้ครับคิมเตก็ตายไปด้วยครับในขณะที่ดีบูมอย่างยิงฟรีครับดูที่ดีบูมครับดีบูมก็ยังยิงต่อเนื่องยิงเข้าไปยิงเข้าไปหยุดยิงกี่โมงถามหน่อยหยุดยิงตอนไหนแล้วจะดูว่าเก็บไปหมดเลยครับฝั่งของ
ไอ้ไหาย คิม ดีบูมยิงฟรี ดีบูม
Talon แล้วก็ทำเหลือไม่แค่อมอนพีและนี่มันกิวมาตรงนี้ครับและ
เฮ้ย
Talon ขึ้นนำ3-0
การไม่ง่ายครับพยายามแล้วขาด้านหลังดูเอามันพีครับหยานไล่หยานรับแล้วก็ป๊อกเจ็บจับต้องใจแอนตี้แล้วพยายามจะสวนใส่ครับแต่มาร์กี้ยังไม่ตายครับแล้วหยานมาช่วยสวิตแทงแล้วล้อมเลยครับดีบูมเอาด้านหน้ามาต่อป๊อกป๊อกเข้าไปด้านใส่
โอ้
damage พอไม่ปาดเข้ามาแต่ยังปิดเต่าเอ็กไม่ได้ครับแล้วด้านหน้าเอเลสยิงฟรีเอเลสยิงฟรีอยู่แล้วเจ็บจัดๆแล้วมันยังจะต้องใส่เข้าไปตรงนี้แล้วรำวงใส่แบบเต็มคาราเบลแล้วมาร์กี้ตีต่อป๊อกป๊อกจะไปไหนแล้วแต้มเนี้ยมันจะไปไหนเสียมันไม่ใช่เกมศูนย์และเขียนหนึ่งมากับเบคอนไทม์ นะครับ
แล้วเจอเต่าเอ็กงัดใส่ลง damage ไปครับแล้วกด skill มาเต่าเอ็กกำลังจะตายเลือดลิ้นเดียวยังเอาตัวรอดไม่ได้นิดเดียวครับโอ้ยแล้วมีบูมพิกเกอร์พยายาม
เอา ไม่มีปิ๊ก อุ้ย อ้าวดิบอม
skill ใส่เต่าเอ็กแต่ตัวเองตายไปเหมือนกันครับและกำลังจะเกิดกลับมามากี้มางัดใส่และเก็บตัวของดีบูมได้แต่ว่าข้างในครับมีมากี้ครับที่โดนลุม1-4มากี้1-4ครับและตรงนี้ครับยังอยู่ครับและเขาครับมีการลำมาแบบเต็มวงครับและเก็บมากี้ได้และตัวปอปอครับเกิดกลับมาและเก็บมากี้คืนกลับมาครับสำหรับ
ไอ้ลิต้า เฮ้ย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  โอ้โห
Talon เพราะว่า Talon กำลังจะเดินมาเพื่อที่จะเข้าสู่ grand final ครับตอนนี้โจมตีติดก่อสร้างไม่มี carry ไม่เป็นไรเพื่อจะตีบ้านตีบ้านและเรียบร้อยครับทีมแรกที่เข้าสู่ grand final ได้แก่ Talon
ดูกันต่อครับสำหรับในแมตช์ที่
ครับ
2 แมตช์ตัดสินในคู่นี้ทั้ง 2 ทีมต้องมาอยู่ใน timing ที่เคยเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นการกลับมาล้างแค้นทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตด้วยต้องมาเจอกับไฮดราในแมตช์นี้ครับ
แล้วซอยมาตรงนี้โดนหักแล้วตายหรือเปล่าแล้วมีบอลไม่โดนตัวของดิสบอยโซโล่มาจากข้างบนในจังหวะที่อาจจะแอบมองดูเพื่อนอยู่แล้วลงมาตรงนี้เป็นยังไงบุรีรัมย์เขาไม่อยู่มีตัวของพี่เจที่เข้ามาด้านหน้าแล้วกลับบ้านได้แล้ววนกลับมาตรงนี้จะโดนยิงก๊อกสองหรือเปล่าแล้วมันจะหายไปเหมือนกันสำหรับทางฝั่งของน้ำซีเอ็นแล้วตายไปคนหนึ่งตายสามตัวบุรีรัมย์สวนคืนได้อะ
อุ้ยเจ็บนะเจ็บนะเจ็บมา กลับบ้าน ตรงนี้กำลังจะชกเข้าไปในบ้านตามนี้ตามจอไผ่ครับแล้วเปิด damage ตรงนี้มาก่อนลิกกี้ดวลกับพีเจแต่ตรงกลางมันจะตายอยู่แล้วแล้วเข้าไปเก็บพีเจตรงนี้มาเหลือแค่ปิดบ้านบุรีรัมย์ขอเกมแรกไปก่อนนะ
ลิกกี้ และใครจะหลุดตำแหน่งรอดูตรงนี้เลยแล้วเช็คเจอแล้วสวนเลยตันสองหายเลยตรงนี้สตาร์อย่างสวยสำหรับตัวของอากาเป้แล้วชาร์จมาแบบตรงนี้เต็มข้อตามมาเต็มๆตรงนี้ไม่น่าจะเหลือเท่าไหร่เลยตะบอลตรงนี้คันไฟที่สวยแต่เมื่อกี้ตรงนี้กี้ไฟตามมาตรงนี้แล้วผ่านมาต่อด้านหลังอะตัวงานก็จริงแต่ว่าตรงนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าบุรีรัมย์อยู่กันตรงนี้หมดเลย
อากาเป้สไลด์เข้าไปหาเจไดไม่น่าผิดพลาดไม่น่าผิดโผบุรีรัมย์เอาคนก่อนด้วยแล้วกำลังจะปิดบ้านตรงนี้ของแค่เวฟเขาเท่านั้นบุรีรัมย์ไปต่อจากกาเป้คนทำในวันพรุ่งนี้สำเร็จนะ
ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่งานที่พวกเรารอคอยกับ RoV Pro League 2024 Summer รอบ Championship ขอเสียงกรี๊ดดังๆกับโบกี้ไลออน และอดีต pro player ทั้ง 10 คนด้วย
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การแข่งขันในวันที่ 2 ครับใน RoV Pro League 2024 Summer รอบแชมเปี้ยนชิพ วันนี้เจอกันในคู่ชิงรอบนี้ใครชนะเนี่ย ใครจะเข้าไปสู่ Grand Final ชิงตั๋วใบสุดท้ายในการเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศนั่นเอง
ถูกต้อง ถูกต้องนะครับ
ดูครับแลกกันมาที่เกียรติลบได้เปิดน้ำมาแล้วด้วยเป็นบนศีรษะแล้วอาคาเป้ด้านบนเลยมากี้เล่นอยู่
ด้านบน
2-1 กับลิตเติ้ลบอยแต่ขณะนี้ต้องไปเหมือนกันโซโล่ของตัวเอ็กซ์ไนเปิดมา
รับได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลิกกี้จะล้มหรือเปล่าไม่ล้มตัวได้เอาพีเข้ามาเสียบแล้วยิงทาวเวอร์อยู่สมีเล็กได้2ทางแล้วครับแล้วเข็นมันม่วงแวนกัดเข้ามาในขณะที่สกายฟองกันนาทีปิดไม่ลงแล้วเจ็บเองล้มไปมีก่อเกิดจังหวะ2เต่าเอ็กซ์เจ็บเหมือนกัน
ฮาราชิเจ็บเอง ยังไม่ล้มครับตัวของทางเต่าเองรับเอาไว้ได้ครับสำหรับวัวตรงนี้เป็นวัวเนื้อเหนียวครับ
แล้วมาร์กี้แทงใส่ลิกกี้ในขณะที่เซโป๊กอยู่เหมือนกันและทีบน
แหวนกาถึง
แวนการ์ตีอยู่เหลือ 3,000 แล้วไปไล่เหลือ 2,000 ได้หรือเปล่าสกายฟอร์เพื่อจะเคลียร์เหลือ
ไม่ทันครับ
700 แล้วสุดท้าย3ทาง แข่งเข้ามาต่อโล่โดนใส่ไปก่อนแล้วพยายามจะอ่านเข้าไปใช้ฟิกเกอร์แล้วด้วยครับเต่าเอ็กซ์ยิงอยู่ยิงอยู่
แล้วรีบบอยล่วงลงไปเปิด
ยิงอยู่ ยังลูกอาเป้บางแล้วคีบเข้าเต่าเอ็กซ์ใส่มาร์กี้ยังยืนขับอยู่เหมือนกันครับในขณะที่ข้างหลังเดินไปอีเลนฟิกเกอร์ขึ้นได้แล้วยิงลิกกี้ล่วงลงไปยิงคนยิงคน
ลิกกี้ล่วง แล้วตรงนี้เดินเข้ามาเดินเข้ามา
สไนใส่ยิงบ้านแล้วเรียบร้อยครับ 2-0 ของเบคอนไทม์ กลางแท็กแล้วช่วยกันอาคาเป้เจ็บเองอาคาเป้เจ็บหนัก แล้วมาร์กี้เจ็บเหมือนกันเจ็บเหมือนอู้ไม่ล้มครับยังหิวทันแล้วเข้าไปอ้าวล้มแล้วครับก่อเกิดจังหวะนี้
เจ็บเหมือนกัน
มาร์กี้กดแข็งยื้ออยู่นูนูเข้าไปขวนแล้วมาร์กี้ตบออกมาแล้วนูนูเจ็บหนักแล้วเป็นอาคาเฟ่ที่ล้มเองแล้วลิตเติ้ลบอยเข้าไปฟื้นแล้วนูนูสวนมาได้เอามันพีเหมือนกันแต่ลิตเติ้ลบอยจิ้มสวนมาเจ็บเหมือนกันแล้วล้มลงไปสำหรับพีแล้วคาราจีตีบ้านแล้วพวกเขาตีเสมอได้สำเร็จสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตแล้วลูดป้อมข้างบนฟรีๆหรือเปล่าอย่างนี้ได้ไปเลยครับ
เอา ไม่ตาย ลิกกี้ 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 ถ้าไม่มีอ่ะ นั่นแหละครับ ได้ตีฟรีเลยครับ
ตรงกลางก็มารวบก่อนสองสยองไหมแล้วเข้าไปต่อ
อาเฟ่
damage แล้วมาร์กี้ลงไปก่อนแต่โดดสวนมาได้ซื้อมาสองคนเหมือนกันแต่ยังฟรีอยู่ลิกกี้แล้วโดนไปแบบนี้เสียไปสิให้ไปฮะเป็นเอสครับแล้วแน่นอนแบบนี้
มักกี้ตาย ผลัก ไปดิ โอ
ไม่มีใค้รกันแล้วนะครับสำหรับวินาทีนี้ที่จะผ่านเข้าสู่รอบ grand final เบคอนไทม์ ส่งเสียงให้กำลังใจบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตหน่อย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ RoV Pro League 2024 Summer รอบ Grand Final
Grand Final เราอยู่กับ 2 สโมสรที่แข็งแกร่งที่สุดในฤดูกาลนี้ครับ ทางฝั่งเบคอนไทม์นะครับที่จะสามารถคว้าแชมป์นี้มาได้ หรือจะเป็นทาง Talon ครับทำการปกป้องและได้แชมป์ติดต่อกัน ครับ ก็เซเยอร์ตัวนี้ก็คงจะต้องเติบโตกันต่อไปครับแต่ไม่ได้เปิดกันง่ายๆอย่างที่เห็นกันไปฮะ
แล้วหุบใส่คิมเซครับโดนหุบแล้วโดนหุบ2ด้วยแบบนี้ไม่สวยสำหรับฝั่งของเบคอนไทม์และไปโป๊กอย่างสวยครับนี่หน้าเข้าไปเกาอยู่กลางวงตรงนี้ครับนี่รถยิงเอเลสครับพยายามจะหนีเอเลสเลือดเดี๋ยวน้อยครับแล้วกลายเป็นทารอนครับที่กระโดดเข้าไปกลางวงครับและเอทีซีครับเข้าสวยมากเก็บเอเลสได้แล้วไปต่อครับแล้วไปเอาแล้วก่อนกันครับผมจะเอากันผมจะตีบ้านแต่ตอนนี้โดนโป๊กกลับมาจากคิมเซเอคิมเซบอกว่าเฮ้ยเอาออกไปก่อนออกไปก่อนไปอย่าเพิ่งเข้ามา
อุ้ย โหลิเลีย เอเลสเอเลส เอาเอเลสตาย เฮ้ย เอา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  มาเด้ มาเด้ เฮ้ยแต่เวฟดีอยู่นะเอาไงเอาไง
โอ้และเวฟมีครับเหลือแค่2คนตรงนี้ครับสำหรับฝั่งของเบคอนไทม์ทารอนกำลังจะเดินเข้ามาครับเพื่อจะจบเกมแรกและเดินเข้ามาแล้วป๊อปครับตีครับตีครับพยายามจะตีบ้านครับแล้วก็โดนไปหาครับตัวฝั่งตรงข้ามครับอาร์พีพยายามจะ
เวฟทีม
burst damage ใส่ตัวของเวฟที่ไม่หมดครับเหลือรถคันหนึ่งเหลือรถคันหนึ่งรถคันหนึ่งรถถังรถถังรถถังตรงนั้นรถถังครับรถถังยังอยู่รถถังยังอยู่แต่กิมเตตายและเดินเข้าไปจบบ้านแน่นอนในเกมแรกสำหรับฝั่งของทารอนถ้าเกิดว่าแอนเนตเห็นสลิมแล้วก็วางเป็ดครับขวางการยิงของสลิมแบบตอน
รถถัง เอาแล้ว โอ้โห เฮ้ยเอาจับวัว จับวัวแล้วโอ้แล้วซาดิสมาครับผมมาดังใส่แต่ว่าสลีปยิงฟรีอยู่นะด้านหลังที่มันจะไปไล่ทางเอเรสอยู่ทางหน้ามาร์กี้ไม่ไหวครับผมและดีบูมยังมีชีวิตเพิ่มกับว่าคนอื่นยังไงเฮอริเคนวอลติดอยู่3-4
อ้าว
ตัวด้านหน้ามันไงต่อวัวน้ำเปิดมาสไนมามีคนฝันดีเสียก่อเกิดไปหนึ่งนัดที่2ยังไงสวิงมาหันไปหน่อยไอ้บอลบอลเสียก่อเกิดมาและด้านหน้ายังเล่นอยู่ตรงนี้สไนไปหน่อยหนึ่งการ two man down and three man down เอเรสกระดับดอกรับเป็นคิวเซโนมามีเคียวและจัดไปเลยเหลือแค่ไอ้บอลโปรจะตีบ้านอย่างเดียวตีบ้านอย่างเดียวอีก3วิเอทีซีไม่น่าทัน
ตีบ้านแล้ว เบคอนไทม์ตีเสมอกลับมาครับทั้งที่โดน และเอาป้อมกลางแน่นะครับป๊อกๆครับแล้วกระโดดมาโซนตรงนี้ครับเปิดใส่กิมเซไปก่อนหายครึ่งหลอดครับและพยายามจะหุบแล้วได้แค่เดียวของดีฟ็อกครับและได้ป้อมด้านขวาไปครับสำหรับฝั่งทารอนและกำลังจะเดินไปครับจับมับเข้าให้ตรงนี้ครับและป๊อกๆยังกระโดดออกมาได้และเต่าเอ็กตายครับแล้วตัวของซินเซและตัวของอาร์มพีครับเดินไปครับแล้วตายไปต่อครับแม้ว่าจะเก็บป๊อกๆได้ครับจะเอาต่อไหมครับฝั่งของทารอนแต่ว่าคีบไม่มีครับเพเซฟเดินกลับ
เอาป้อม ไปได้ ปาด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทารอนคอลในการกลับนะครับ มองว่าปลอดภัยครับเกมมันอยู่ในมือแล้วครับ อยู่ที่มันจะปิดยังไงครับ
โอ้โห ใจเย็นเฮ้ยจะเอาแล้วจับใส่ครับตัวของเรียวมาแล้วลำมาแต่วงแล้วเอเลตายครับมีก็เกิดมาอยู่กลางวงแล้วเก็บเรียวมาไปก่อนและเอเลกลับบ้านไม่ได้ไปไหนไปไหนแล้วไปต่อแล้วตอนนี้ครับพาเราจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่แน่นอนครับอยู่ข้างหน้ากับการที่เป็นแชมป์ครับ Summer Season และได้เป็นแชมป์จนได้ครับสำหรับทีมของทารอนและแชมเปี้ยนของ
เอาในด่าน ไปไหน มานะ
RoV Pro League 2024 Summer ได้กับทีมทารอน
ชา
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย